น้อยพากินพาเลาะ eat&travel สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะจ้า วันนี้เราจะมากินขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ น้องอ้อยซื้อมาชุดละ 40 บาทค่ะพี่น้อง เต็มจาน แต่ว่าน้องอ้อยแอบใส่ข้าวปุ้นเจ้าของค่ะ งอกทานตะวัน แล้วก็มีผักแถมเนาะจ้า น้องอ้อยใส่มาครึ่งหนึ่ง เรดิชค่ะ น้องอ้อยซื้อมา 60 บาทค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เรามาลงมือกินเลยค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาค่ะทุกคน เว้าแล้วน้ำลายไหลค่ะพี่น้อง เบิ่ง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  ยั่วๆ ค่ะ ไปพากินพาเลาะ eat&travel สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะจ้า วันนี้น้องอ้อยจะพากินขนมจีนน้ำยาป่าค่ะพี่น้อง ไปซื้อมาจากตลาด 40 บาท แต่ว่าน้องอ้อยใส่ขนมจีนไปพร้อม เอาของตัวเองใส่นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ กิน ผักมีหลายอย่าง น้องอ้อยซื้อมา งอกทานตะวัน ถุงละ 20 บาท เรดิช เรดิชสิแพงแน่ เรดิช ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว 60 บาท เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากินกันเลย กินผัก เป็นคนมักกินผักเลยอะ ผักอร่อยทุกอย่าง มาค่ะทุกคน ร้อน มันจืดๆ อะ เลือดถูกใจแห้ง ตลาดนัดสิริกิติ์ คนเยอะมาก ถ้าเป็นดอกรออยู่ ติดตามทางคลิปได้นะคะ ซื้อหลายอย่างเลย พี่น้องไปเบิ่งเด้อ ได้แต่ผัก แซ่บแฮง กินเดือดก่อนเลย น้ำยาพิเศษ น้ำเอาธรรมดา ตะกี้เอาพิเศษกินบ่เบิด ให้ซื้อน้ำยากะสิ น้องอ้อยบอกเพิ่นว่าเอา 50 บาท ถ้าเป็นกับข้าวเนาะ ถ้ามีขนมจีน แต่ว่าน้องอ้อยเอาชุดขนมจีน เพิ่นก็สิให้เฮาหยิบผักฟรี ของท่านระวัง ก็เลยมากินกับหมูกระทะ กับตำบักหุ่ง กินอะไรก็กับหยังก็แซ่บ นกฮ้อง แมงลักนี่เข้ากัน มาเด้อทุกคนเด้อ หิว เกือบเป็นลม หิวข้าว น้ำอ้อยได้ชาลดโซเดียมมา เดี๋ยวบ่ายค่อยออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายยามมื้อแลง ได้มาแล้วค่ะ ผสมน้ำเย็นเนาะ ลูกสาวซื้อไว้ มื้อแลงจะออกกำลังกาย เมื่อคืนไม่ได้กินข้าว แอบชิมผัดกะเพรา ผัดพริกแกงปลาดุกไปหน่อยหนึ่ง แต่วันนี้ ยังไม่ขอกินก้อยค่ะ ไม่ลืมเอาลิเซียกับคอลลาเจนมากิน อย่างละเม็ด ว้าย <laughs> แล่นหนีหั่นนะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อ ชื่นใจ ได้กินผักก็คือมีความสุขเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินผัก สุขใจหลาย ไม่ทำกิน เพราะว่าทำกินก็กินไม่หมด ต้องกินหลายๆ คน ซื้อเพิ่นกิน แซ่บ ขนมจีนน้ำอ้อยซื้อไว้ เอาตื่มแหน่จักหน่อย ย้านบ่อิ่ม <laughs> เดี๋ยวจะสู้ กินกับแจ่ว ตลาดนัดเนี่ยสดมาก มันก็ที่โลตัสแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ห่าลางคนเพิ่นก็บ่มัก คล้ายๆ หัวไชเท้าแหละ เหมือนกินแก้เลี่ยน มาเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย เบิ่งเบิ่ง มันคืออะไร ไม่กินปลาร้า แมงลักแซ่บ ตีนไก่แนวแซ่บเอาไว้ก่อนเนาะ เผื่อเป็นคนกินผัก ไม่เหมือนกัน ขนมจีน น้ำพริก กระแจ่วไหม แล้วก็แกงอ่อม จะมีผัก ตีนไก่ ไม่ใช่สองชิ้น สองชิ้นเนาะ หิวข้าว แต่ไม่กินข้าว กินขนมจีน ตอนแลงหนูว่าสิอ่อมไก่ ซื้อไก่บ้านไว้ครึ่งตัว คืออ่อมไม่ใช่แกงมา ตอนเย็น ไม่ได้ ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ ใส่ตีนไก่ก่อนเด้อพี่น้อง จับเลยเด้อ ใส่มือ ไม่ใช้มือก็บ่แซ่บ ไม่ใช้มือก็ไม่อร่อย หม้อบักใหญ่ น่าจะหมด ลูกค้าข้างนอกเนี่ยแหละกะ นางพยาบาล เจ้าหน้าที่ เยอะมากทุกคน เสื้อผ้าเยอะ ถูกๆ แล้วแต่ว่าเราจะซื้อแบบไหน เสื้อผ้ามือสอง สภาพนางฟ้า หาลางคนกะ อันนี้เนาะ มักซื้อแบบนั้น เพราะมันเปลี่ยนดูได้ มันไม่แพง ตัวละ 100 ตัวละ 80 ตัวละ 50 แต่ว่าเราก็มาซัก แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใส่เดทตอ แช่เดทตอ ฆ่าเชื้อ ถ้าเห็นอ้อยซื้อส่วนมากซื้อมือหนึ่ง แต่ก็ราคาบ่แพง ถ้ามือสองก็คือเอฟต่อกับคนที่รู้จัก มาเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บหลาย กินข้าวปุ้นนี่ สิหิวข้าวเร็วอยู่เด้ มื้อแลง ผักกระปุก ไอ้ทุกอย่างที่เรากินก็ต้องมีผักแอม อร่อย เหมือนหัวไชเท้าเลยพี่น้อง จอกหวาน กลิ่นคล้ายๆ กัน รสชาติก็คล้ายกัน พาพี่น้องกินต่อ ขออนุญาตใช้มือ เสียงนกพิราบเด้อค่ะ แล้วก็นกกระจิบ แซ่บ ผัดน้ำมันหอย มากที่สุดคือกินกับหมูกระทะ บักพริกถืกแขน แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บนะบ่อิ่ม เสียงนกพิราบฮ้องเด้อ ไม่ใช่เสียงเด็กร้องนะ ตาออกแต่แอกเนาะ เป็นตาฮัก อร่อย ปั่นก็จะอร่อย ทำน้ำเพื่อสุขภาพ เสียงนกร้องค่ะพี่น้อง ต้องกินได้เหรอครับ เรายังไม่ว่าง ต้องทำงานนะเว้ย แต่อยากกินบรรยากาศสวน เด็กเต้น คำสุดท้ายใส่ผักก่อน สุดท้ายปิดคลิป <laughs> เดี๋ยวเล่มต่อเลย จริงจัง ไม่ผิดหวัง ถูก มีประโยชน์ อร่อย สำหรับกินขนมจีนน้ำยาป่าเนาะจ้ะ เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย